ครับหลังจากที่เราพรุนไปได้สิบห้าวันนะครับ เราก็วันนี้เรามาเช็คเอาดอกองุ่นดู ว่า เราได้ดอกกันหรือเปล่า เดี๋ยวเชิญชมนะครับ อ่าเดี๋ยวดูกันดูกันไปเรื่อยๆ นี่ ถือว่า ได้ดอกสมบูรณ์นะครับ ดอกใหญ่สมบูรณ์ อ่า ก็ ถือว่าได้ดอกประมาณ แปดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตาที่แตกออกมานะครับ ครับนี่ลักษณะของดอกองุ่นไซมัสนะครับ เนี่ยอากาศปิดมาเป็นอาทิตย์แล้วครับเนี่ย ช่วงนี้ ช่วงนี้เฝ้าระวังนะครับเฝ้าระวังเรื่องแมลง แล้วก็ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือแคลเซียมโบรอนนะครับ ต้องให้อย่างสม่ำเสมอครับ สำคัญเลย ดอกนี้ใหญ่มาก สวยงาม ครับไปเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมี ดอกที่กำลังประมาณนี้ กับดอกที่ ขนาดนี้แล้ว ก็ เราก็จะจัดเป็นรุ่นๆไปนะครับองุ่นเขาจะทยอยแตกตาออกมาเรื่อยๆ อย่างช่อนี้นี่ สวยงามมาก ตอนนี้ก็ฝนก็กำลังตกนะครับ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันฟ้าปิด หนึ่งเชื้อราความชื้นมาแน่ครับ สองฮอร์โมน อย่าเพิ่งใช้นะครับช่วงนี้ จะมีปัญหาเรื่องดอกร่วง ทำทำให้เสียหายได้ ครับ นี่ยังไม่ได้ทำการยืดช่อนะครับอันนี้ เรายังไม่ได้ยืดยังไม่ได้ทำอะไรเขาเลย เพียงแต่ตอนนี้ตัด ตัด เขาเรียกตัดหนวด เนี่ยครับจะต้องเอาหนวดนี้ออก เนี่ยครับเด็ดเลย หนวดนี้ออกนะครับ ครับเราจะเหลือไว้ประมาณนี้ อย่างนี้ครับ อย่างนี้ก็ออกแล้ว ครับ ถ้าช่ออย่างนี้จะสวยสวยมากครับช่ออย่างนี้ อย่างนี้นะครับ สวย อันนี้ได้สิบห้าวัน ก็จะมีตัวที่กำลังจะแตกตาก็มี นี่ยังไม่แตกเลย นี่ยังไม่แตกเลย อันนี้ก็อีกรุ่นหนึ่งเพิ่งคลอดมาก็ยัง ช่อดอกยังเล็กๆอยู่ครับเนี่ยอย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยครับ แล้วมาดูโซนนี้ครับ เมื่อกี้เป็นไซมัส โซนนี้จะเป็น สายพันธุ์ควีลีน่า ก็จะมีดอก ประมาณนี้เหมือนกัน ครับ ยังไม่แตกตาเพิ่งกำลังจะแตกตาก็มีนะครับ เนี่ยออกมาก็ เห็นดอกมาเลย เนี่ยครับ ควีลีน่าในแปลงองุ่นไซมัสก็จะมีแค่ต้นเดียว ทดลองปลูก อันนี้จะควีลีน่าหมดเลยนะครับ ลักษณะใบเขาจะไม่เหมือนกัน ใบอันนี้จะออกเขียว ไม่มีขน ครับ แต่ถ้าเป็นไซมัส ไซมัสใบเขาจะมีขน ขนใต้ใบเห็นไหมครับ นี่ไซมัส ดอกไซมัสนะครับ มีดอกเล็กดอกใหญ่ แต่ส่วนใหญ่ก็จะดอกใหญ่เกือบทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็ดอกสวย อันนี้ก็สวยดอก ครับ แปลงนี้เราพรุนได้สักระยะหนึ่งแล้ว ต่อไปก็จะเป็นการ คัดช่อ ดูกิ่งไหนมีไม่มีดอกนะครับ ครับ เดี๋ยวชมไปเรื่อยๆ ผมก็จะบอกไปเรื่อยๆนะครับ อย่างนี้ครับ โอเค ดอกมา ถือว่ามาเยอะ มาเยอะอยู่ครับ อย่างนี้ครับ วันนี้บรรยากาศดีครับ ไม่ร้อน ถึงได้หยิบโทรศัพท์มาถ่าย ให้ดูนี่แหละครับ งั้นก็เข้าไม่ได้เลยกลางวันร้อน อย่างนี้ก็ดอกนิดนึง ไม่รู้จะ แบบไหน แล้วก็แบบไม่มีดอกก็มีนะครับ นี่อย่างนี้ไม่มี นี่ไม่มีดอก เดี๋ยวเราก็ต้อง เดี๋ยวเรามามาจัดการคือเราจะเอาออกนะครับ กิ่งไหนไม่มีดอกเราจะเอาออกหมดเลย แล้วก็เหลือกิ่งที่ไว้ทำในฤดูกาลหน้า เราก็จะคัดไว้ อย่างนี้ครับ ช่วงนี้ช่วงฝนตกถ้าดอกยังเล็กๆอย่างนี้นะครับ ต้องให้ปุ๋ยช่วยนะครับ เพื่อที่จะบล็อกดอกเขาไว้ ไม่ให้เขากลายเป็นหนวดไม่ให้เขาหยุดพัฒนานะครับ อย่างนี้ครับ ถ้าเราไม่บล็อกดอก ไอ้ตรงนี้ จะกลายเป็นยอดเลย แล้วดอกนี้ก็จะอยู่เหมือนเดิมครับ คือไม่โตนะครับ ดอกไม่โต อันนี้ก็รอลุ้นว่าจะดอกไหม น่าจะดอกอยู่ แต่ดอกเล็ก ครับ อันนี้สองช่อนี้ กิ่งเดียวสองตา สองดอก มาพร้อมกันเลย เดี๋ยวค่อยเลือก นี่ครับ เราก็จะได้ดอกองุ่นประมาณนี้นะครับ ได้สิบห้าวันแล้ว ก็ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการทำสลายเมล็ดนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูอ๋อไม่ใช่นะ ต่อไปต้องต้องเป็นขั้นตอนการเขาเรียกอะไร เขาเรียกตัดแต่งช่อดอกนะครับ ตัดแต่งช่อดอกเราจะเหลือไว้แค่ปลายแค่ตรงนี้นะครับ ปลายแค่ตรงนี้นะครับ แค่นี้พอ ส่วนข้างบนนี้เราจะเอาออกหมดเลย แต่นี่มันยังเล็กไปครับ เดี๋ยวรอ รอให้เขาใหญ่กว่านี้หน่อย ก็เดี๋ยวรอบหน้ารอบต่อไปทำอะไร สวนยูริจะมานำเสนอต่อนะครับ ทุกคนคอยติดตาม และเป็นกำลังใจให้เพจสวนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ